งานตลาดนัดธรรมนูญสุขภาวะไทยเมืองสกล
พิชิตไข่มดแดงต้องพร้อมทั้งเครื่องมือและอุปกรณ์ การแต่งกายไม่เน้นความสวยงามต้องขออภัย
ท่านผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการคุณภาพชีวิตแห่งชาติ นักเรียนโรงเรียนพลเมืองไทยสกล กรรมการชุมชน
ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ตลาดนัดธรรมนูญสุขภาวะตำบลไทยเมืองสกล จากพชอสู่พชต เศรษฐกิจ บี ซี จี เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจนี้ สืบเนื่องจากจังหวัดสกลนครมีฉันทามติสมัชชาสุขภาพเฉพาะประเด็นนโยบายสาธารณะว่าด้วยการขจัดสถาบันพระปกเกล้ามาร่วมด้วย
ผู้ มีเกียรติที่ส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ เป็น สิ่งสำคัญที่สุดของของมนุษย์ก็ว่าได้ นะครับ ซึ่ง การมีสุขภาพดี
เพิ่มผลผลิตค่ะอันนี้นวัตกรรมที่เรา อันนี้เป็นของตำบลโนนหานใน
ผลผลิตทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้เป็นหวาย เป็นเกษตรตรงเลยค่ะเพิ่มรายได้ใน
ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ ให้
ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสาม
นี่คืออะไรครับ
เมี่ยงโคนสมุนไพรค่ะ
เมี่ยงอะไรนะ
เมี่ยงโคนสมุนไพร
เชิญรับชมการแสดงชุดผู้พิชิตได้ณ บัดนี้ค่ะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเมียไข่มดแดงน้ำกันเลย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เขากินอาหารสูงนะครับ คนบ้านเรา วันกับแง่ไข่มดแดง แง่กับเบิ่งกันนะเด้อแง่ไข่มดแดงนะ อย่าไปแง่กันเด้
ประธานคณะกรรมการสมัชชาสุขภาพจังหวัดสกลนคร ขอขอบพระคุณ ภาคีผู้มีส่วน
รักษาโรค ในการพัฒนาชีวิตของคนในตำบลนะครับโดยใช้ตัวที่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในตำบล
บริหารนิ้ว เอาออกหมุน
ขอเรียนถึงรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับการประกวดผลงานการออกบูธแสดงผลงานซึ่งชิงสามรางวัลนะครับเรียน ท่านที่ทางทีมงานสมัชชาสุขภาพจังหวัดยังมี
บริหารนิ้ว
มอบกำลังใจ
ข้อ
กับผลงานของท่านนะครับมอบให้กับท่าน
บริหารข้อ ยังไง เรียบร้อย อ่า เจ้าหนนะก็เลยคิดว่าเออมาลองเฮ็ดเบิ่งกันนะแต่ดอก บริหารนิ้วก็ได้ดีเด้อค่ะ เวลานิ้วล็อก
จะ คนคนที่ใช้ติดใจไหมครับ
ติดใจค่ะ ใช้ได้ทุกนิ้วเลยค่ะ ต้องหมุนค่ะหมุน หมุนค่อยเอาออก อย่าไปดึงปื๊ดออกไปนี่เดี๋ยวคอสิหลุดคอนี่สิหลุดค่ะ ถ้าสิดึงปื๊ดออกแบบนี้ค่ะต้องหมุนออกก่อนค่ะนี่
เป็นเป็นภูมิปัญญาเนาะ ภูมิปัญญา ชาวบ้านเนาะ
ค่ะนิ้ว
ว่าดูเลยค่ะชมค่ะอ่าค่ะ
อ๋อ ใส่ให้ลึกเลยใช่ไหม
อ๋อเป็นการออกกำลังกายนิ้วค่ะ นิ้วนิ้วใช่ไหมคะค่ะ
เอามันมันเด็ก
ค่ะพชตดงชน
เอาแล้วอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้จะดีกว่า โอเค
ออกกำลังกายน้องงามค่ะ
แข็งแรงสวย ใช้ได้
ค่ะ สวยด้วยค่ะค่ะ
ทำสวยทำสวย
ทนด้วยค่ะท่านผู้ว่าค่ะค่ะกลุ่มจักสานไม่ทนเหรอคะ
ใช่สด เนี่ยจะได้
ค่ะหน้า
เอาตกมา
อืมค่ะค่ะ จักสาน
ว่าสวยนะเนี่ย
สวยค่ะ
ทำใส่ตลาดตะกร้าใส่ของเลย
ดงชนค่ะ
ทำหลากหลายนี่ไปเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบเหรอคะ
นี่ผู้หญิงห่ออะไรเนี่ย ไม่ไม่นี่ผักตบชวา
ผักตบ
ใหญ่ใหญ่